แบบฝึกหัดเล่มที่สี่ สาระที่ควรเรียนรู้ สิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก
เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า 48 ค่ะ หน่วยที่ สามสิบสอง หนูน้อยพอเพียง เรื่องที่ห้า รักพอเพียง เด็กๆมาช่วยกันทำเครื่องหมายถูกต้องในช่องสี่เหลี่ยม ใต้ภาพ เพื่อนที่ปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสม ในการแสดงความรัก ความเมตตาต่อผู้อื่น เด็กๆคิดว่าเป็นภาพไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ภาพที่เพื่อนกำลังแบ่งขนมให้เพื่อนอีกหนึ่งคนเป็นการปฏิบัติตนที่ได้อย่างเหมาะสมมากๆเลยค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูอีกทีนะคะ มีภาพไหนอีกคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพคุณแม่ แล้วก็พี่สาวกำลังแสดงความรักต่อน้องที่อยู่ในท้องค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ